เพลงนี้ฮิวใจถึงทุกท่านด้วยนะส่งกำลังใจถึงกันนะ คนอย่างฉันรู้ตัวเสมอ คนอย่างเธอไม่คิดอะไร ก็อยู่อย่างคนไกลไกลกันไป แต่ก็ไม่ได้ชิดกันกว่านี้ จนต้องมาเห็นเธอผิดหวัง ใจเธอพังไม่มีชิ้นดี เป็นคนที่อยู่ไกลไกล ทั้งที เธอเจ็บอย่างนี้ให้ทนได้อย่างไร เมื่อใจเธอมีร่องรอยความปวดร้าวดังรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทราย ฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยซัดให้รอยช้ำจางหาย ให้สายได้สวยดังเดิมมาพร้อมกันนะ แค่ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหม ที่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจ ไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มีให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดีได้ห่วงใยเธออย่างนี้นานๆแต่นั้นก็ดีใจ สู้ค่ะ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  สู้ค่ะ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  สู้ค่ะสู้ค่ะ ไม่ต้องทำอะไรเพื่อฉัน เธอแค่เพียงรักมันก็พอ ไม่เคยคาดหวังหรือตั้งใจรอ ไม่เคยร้องขอถ้าเธอไม่เต็มใจ เมื่อใจเธอมีร่องรอยความปวดร้าวดังรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทรายฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยซัดให้รอยช้ำจางหาย ให้สายได้สวยดังเดิม แค่ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหม ที่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจ ไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแล ใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มีให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดีได้ห่วงใยเธออย่างนี้นานๆแค่นั้นก็ดีใจ ส่งเพลงนี้เป็นกำลังใจกับทุกท่านด้วยนะคะ ฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยซัดให้รอยช้ำจางหายให้สายกลับสวยในนางแค่ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหมแค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจไม่มีอะไรในของวางดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มีให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดีได้ห่วงใยเธออย่างนี้นานๆแค่นั้นก็ดีใจ ส่งเพลงนี้เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะที่กำลังพบเจอปัญหาหรือว่าอุปสรรคในชีวิตนะคะ สู้ๆนะคะ ส่งกำลังใจถึงชายแดนด้วยนะตอนนี้ เป็นกำลังใจให้พี่ๆทหารด้วยนะ ขออนุญาตนะคะหนูขอพัดลมด้านหน้าหน่อยได้ไหมคะ
ที่จะเป็นการก็
ตอนนี้ เริ่มหิวข้าวแล้วกลิ่นกะเพรามาแรงมากเลยคุณพี่ค่ะ
ที่กู้ภัยนะครับ
<laughs> นะ
ประเด็นนี้ก็ถือว่า
เอาแปลว่าอร่อยมาก
ให้
กลิ่นกะเพราลอยโชยมาเลยแปลว่าร้านนี้อร่อยมาก
เจ้าหน้าที่ ส่งให้กับ หัวหน้าสมาคมของเรานะครับได้กองทุนในการ
นะ ขออนุญาตนะคะ
ความช่วยเหลือกับผู้ประสบภัยนะครับ
ตอนนี้อาบน้ำไปครึ่งตัวแล้วค่ะพี่ <laughs> นะขอบคุณค่ะ
ที่เราเปิดวิทยุต่างๆนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับทางเราดูนะครับถึงหนึ่งกองไฟและการทำ
มาจ้ะ
ที่จำเป็นที่ให้กับ
ฟังเพลงช้าๆซึ้งๆกันไปนะ
ได้สมาคมกู้ภัยได้
ไปเที่ยว